สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีค
เรือง
ะ
รับ
โอ้ยเพื่อนนี่คือหน้าเต็มหน้าตู้หรูอยู่แท้
แหม่ผู้เบาเนาะ
หน้าผู้เบามื้อนี้ก็มาตามแล้วมื้อนี้เป็นวันวันพระว่าแม่นบ่พ่อ
แม่น
วันวันศีลใหญ่หรือศีลน้อยฮึ
กินหน่อย
ศีลแปดเนาะปกติพ่อเรื่องสิขึ้นวันละไม้ให้ปู่นี่แต่วันศีลใหญ่
อืม ที่ขึ้นอยู่
อ๋อขึ้นอยู่
ขึ้นหน่อยคนบอก
บ้านไหนนั่น
วันได้เตรียมเนาะ
คืนคืนคือกันที่ไปซื้ออยู่พุ่นเก้าโมง
ออกเก้าโมงเวลาขึ้นเนาะค่ะ จุดธูปให้นำบ่มื้อนี้
จุดอยู่
มื้อนี้พฤหัสมื้ออื่นเอาไปน้อย เออเอาไปเล่าววันนี้เขาเรื่องนี่พ่อ
อืม เข้าตัว
ฝันไป
ฝันเนี่ยฝัน ไปพ่อแม่ยิ่งผู้หนึ่ง
อืม
พ่อแม่ยิ่งจักคนทางไหน
อืม
แล้วสิอยู่ข้างกงไม้ไงกงไม้ใหญ่ๆจังซี่ล่ะแล้วก็กงไม้ตัวเราอยู่หั่นมันสิสูงประมาณสองเมตรท่วมหัวนี่
ผู้หญิง
แม่ยิ่ง เป็นผีดิซ่อมเมืองวะ
มันเป็นยาบ่
จักได้ไปคุยกันอยู่
บ่
แต่บ่เว้าภาษาเฮา
ว่า
อืม
ว่าภาษาหนักบ่พ่อ
เว้าภาษาอังกฤษไหมเว้าภาษาฝรั่ง
โอ้
มันมาแต่ไสบุ
เพิ่นมาจากประเทศอังกฤษบ้างเหรอ
จักคุยกันเว้ากันกับเว้าภาษาอังกฤษนะวะเว้าภาษาฝรั่งก็ถามแล้วถามนั่นถามนี่เลยไปขอกกไม้กกนั่นแล้วแล้วว่าให้ว่าได้กกไม้กกนี่ว่า
จ้ะ
คุยกันภาษาอังกฤษนี่ล่ะติ
ซั่น แม่นเล่าแบบคุยกันไปคุยกันมาแล้วว่าให้ให้เมื่อไรว่าซั่นแนวอื่นให้ได้อยู่ว่าซั่น
อืม
ก็เลยถามเอาเรียกน้ำเล่ารู้จักอันน้ำเบอร์บ่ว่าซั่นน้ำวัด
อืมโอ
โอ
เออ้น้ำเบอร์หยัง
มาฟั
้
ว่าซั่นเออเราว่า
นดีแท้ มันสั่นได้ไหม
เออน้ำเบอร์ลอตเตอรี่บ่ว่าซั่น
เนาะ อืม
เล่าถามนะแม่นว่าซั่นดอกเว้ากับเล่าเล่าเลยว่าบ่ได้รับได้นอนนี่ว่าซั่น
ค่ะ
อืม
มีแต่คนมาขอเรียกตะวันขอเอาเรี้ยก
โอ
ขอนำเบอร์นี่ติ
อืม
อืม
เล่าว่ามีแต่คนมาขอเรียกขอเบอร์ว่าซั่นเล่าเว้านะ
ค่ะ
เอางวดนี้เนี่ยมาขอได้เพียงคันบ่ให้ไม้ต้นนี้ว่าซั่นเนาะ
อืม
ให้กันได้ว่าซั่นเราว่ามันบ่ยากเด้หรอกว่าซั่น
เออ
เราก็ว่า one two ว่าซั่น
แน่
วันทู
เออ
ให้ภาษาอังกฤษดิเดี๋ยวนี้
เออ
วันทูก็หนึ่งสองบ่
หนึ่งสอง
หนึ่งสองแล้วเราก็เว้าไปอีก
อืม
ฟังบ่คักแบบนี้เออเล่าเอาไว้อีหยังว่าซั่นเนาะตามเล่า
ค่ะ
อันสุดท้ายนี่ zero บ่ว่าซั่น no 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 ว่าซั่น
อืม
แล้วว่า seven seven ว่าซั่น
เอา
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ดเฉย
เซเว่น
ว่าน่ะเซเว่นนะติ
เออ
เซเว่นก็เจ็ดทนแล้ว
เซเว่นกับเจ็ดเซเว่นกับเจ็ดแหละเนาะ
เนาะ
ที่แรกฟังว่าคักว่าเป็นหนึ่งสองศูนย์
จ้ะ
zero บ่ว่าซั่นถามเล่า
วันซีโร่
โน่
แล้วว่า no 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 seven seven eleven
โอ้
นี่นั่นแต่เรื่องคิดคือหนูอ่านหนูก็ยังคิดอยู่ว่าแม่นเลขสิบเจ็ดมันสิมาคือเก่าว่าซั่น
บัดนี้เราเขียนเขียนใส่ให้เขียนตัวนี้นี่บัดนี้ถ้าเบิ่งเอา
เดี๋ยว สมมติมา
สมุดปากกามาเด้อสิ
เอ้า ลองเขียนดู
สิเขียนเลขเจ็ดเราเขียนให้
ให้เบิ่ง
ว่ามาเจ็ดกับหนึ่งก็เป็นตัวเดียวกันคือกันเด้อ
เป็นแบบใด
อืม
เอาใบว่างๆมา
แต่ถ้านี่
เออ
มีรายชื่อเพิ่น
พอแล้วเลขสองเจ็ดก็บ่ทันออก
จังหวะนอนคิดนั่งคิดเอ๊ะเลขแต่เขียนเขียนใส่ดินคืองวดหนึ่งเจ็ดเนี่ยแม่น
หนึ่งเจ็ดแล้วก็เป็นสองเจ็ดด้วย มันคือจังศูนย์เจ็ดแล้วมันเป็นศูนย์หก
งวดมันเข่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเลขล่างมันหันไปเขียนใส่ดิน
อ่าเขียนใส่ขี้ดินนี่แหละที่
ทางศาลทั้งนั้นเนี่ย
ลงลางพร้อมเนาะที่จะเรื่องว่า
โอ้
อยู่ลุมเพิ่นบอกอยู่ลุมอยู่ลุมแม่นบ่ล่ะ
อืมอยู่ลุม
จ้า
จ้ะ
งวดว่าหัน
สุดยอด
ลุมกันก็เป็นล่างแม่นบ่ภาษาเฮา
แม่นจ้ะภาษา
เขียนอยู่ข้างกันศาลทั้งนั้นน่ะนั่นนั่นน่ะมุม
แต่ว่าสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ ตอนนี้พอเรื่องเขาดูๆน่ะจักผึ้งจักแตนเมื่อหนูมากับแก่ใหญ่ก็ออกมาแหมค่ะเจ้าหน่อย
กับแก่ใหญ่ออกมานี่เนาะ
บอก
ตัวบักใหญ่หนึ่งจับอยู่นี่เราบ่หนีเลยแหม
เพิ่นมาให้โชคกัน
หนูก็ว่าอยู่
มื้อนี้
แล้วก็งู
เลขพอเรื่องต้องเขากับงูงูตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะพอเรื่องเนาะ
อืม
เอาไปลง TikTok คนก็เบิ่งว่าซั่นหมากัดงูงูกัดหมา
สุนัข
สุนัข
ชุดนั้นเลขออกดีๆกับงูเพิ่นมาดูดู
อืมเขียนนั่นเขียนตัวนี้
อุ้ยงูตัวใหญ่อีหลีบ่น้อย
ตอนนั้น
อืม
กับแก่ก็ใหญ่ใหญ่จักออกมาหยัง
เนาะอยู่ตรงนี้
เพิ่นออกมาเบิ่งนี่แหล้ว
บอกออกมาเบิ่งลูกหลานเนาะ
งาน
เออ
เพิ่งก็มาแล้วที่ทางนั้นก็มีทางนี้ไม่ใช่ไปไกลเด้อบัด
บ่
จังที่แม่เลขเจ็ดเพิ่นเขียนให้มา
อันน่ะ นั่น
อ๋อ
คือดอเด็ก
เจ็ดอีหยังเนาะเจ็ดเจ็ด
คือ
เจ็ด
บ่
จังเจ็ดเจ็ดนี่
ภาษาเพิ่นบ่เนาะ
จัก
คล้ายๆเจ็ดเจ็ดเนาะ
แต่เรา ว่าเซเว่น
เอาลอง เพิ่นเรื่องลองโชว์ขึ้นให้ FC เฮาเบิ่งแหน่
ลองให้ FC
อืม
เบิ่งดูพ่อ
เลขเลขเจ็ดให้แม่แม่ตีซอยกันด้วย
นี่เลขเจ็ดตัวนี้ ตัวเพิ่นเขียนให้
จ้ะ
แต่เอาเลยเอามาใส่นี่เพิ่นว่าเซเว่นเซเว่นเลยเซเว่นก็แปลว่าเจ็ดอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้คือยาเขียนให้แบบนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เออคืออั่นผู้หญิงในความฝันเห็นว่าหนึ่งคือเลขเก้านะ
แต่ตัวท้ายแต่ตัวที่แรกนี่วันทูที่นี่หูจักอยู่ว่ามันหนึ่งสอง
จ้ะ
แต่ตัวสุดท้ายนี่มันฟังบ่คักก็เลยถามมาว่า zero บ่ no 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 seven seven ว่าซั่น seven eleven ว่าซั่น seven eleven มันก็สิบ่เป็นเจ็ดเจ็ดบ่
เซเว่นอีเลเว่นเนาะเจ็ด
อีเลเว่นเป็นหนึ่งนี่
แม่น
โอ
อีเอ็นเนาะ
้
เออ
มันสิมาหนึ่ง
อีเล
คือสิมาหนึ่งเจ็ดอีก
เจ็ดบ่
นั่นนั่น
เรียก
หนึ่งเจ็ดบน
แล้วว่าว่าคำสุดท้าย seven eleven ว่าซั่น
บ่
เออ
เซเว่นอีเลเว่นนี่คือ
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสองตัว
อืม
บ่
เซเว่นอีเลเว่นเซ
บ่ย่านเป็นหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดนะ
อืม
อืม
หนึ่งสองตัวแล้วก็เจ็ดนี่แม่นบ่
จัก
อันนี้ข้าม
เซเว่นอี
เซเว่นนะ
ข้ามข้ามสุดท้ายแล้วว่า
เลเว่น
อันเซเขียนเขียนใส่ดินนี่เขียนชัดๆคือหนึ่งกับสอง
จ้า
อืม
บัดนี้ตัวนี่ถามหน้าฟังบ่ครับตัวสุดท้ายนี่มันแม่นเลขศูนย์บ่เราว่า no บ่แม่นบ่แม่นมันเป็น seven eleven ว่าซั่นเราว่านะ เอ๊ะแต่เลขเจ็ดมันคือจังส่งจังสี่ล่ะต้องเขียนจังสี่อืมเขียนตัวใหญ่โลด
จั่งใดเขางอๆติ
จ้ะ
งอขึ้นจังสี่ไหม
จ้ะ
อืม
นี่เลขเจ็ดไปนี่เคยมีจังสี่เป็นบ่
จ้ะ
นี่ให้ท่านผู้ FC ไปตีเบิ่งตัวนี้นี่ล่ะตัวเพิ่นว่าเซเว่นอีเลเว่นนะ
เนาะ ค่ะ
นี่เรียกนี่เลยเอาตัวนี้เลยจับมาใส่ตัวนี้ว่าเซเว่นก็เป็นเจ็ดก็เลยตีว่าเป็นหนึ่งสองเจ็ดเนี่ย
หนึ่งสองเจ็ดเนาะค่ะ
อืม
อืม
ก็ให้ FC เนาะค่ะ ฟังพอเลี้ยงเราความฝันแล้วเนาะค่ะ F ก็ช่วยกันตีอะเนาะให้
อืม
F ค่ะ
แม่นค่ะ ช่วยกันพิจารณาเบิ่ง
จ้ะช่วยกันตีอันพิจารณาเอาเนาะ
ว่ามัน เบิ่งเอาว่าเลขเจ็ดน่ะมันสิเป็นทางใดหันหันไปจั่งซี้ก็เป็นเลขเจ็ดอีกเดะ
ค่ะ
ลองหันเบิ่งแหน่
ที่บ่ที่บ่
บ่ละหันตั้งขึ้น
หัน
เออนั่น
นั่นล่ะ
ตั้งขึ้นมาค่ะค่ะก็เป็น
เออ
ก็
เจ็ดอีก
ก็จิเจ็ด
เป็นเจ็ดคือเก่า
ค่ะ
หรือสิเป็นเจ็ดเจ็ด
ก็จังว่า
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดนี่เนาะ
อืม
จ้ะเจ็ดเจ็ดสองเจ็ด
แม่น คันเจ็ดเจ็ดนี่ก็คือสองเจ็ดนำ
ค่ะ
อืม
ค่ะเจ็ดสองตัวเด้
ก็นี่เลยเพิ่นก็บอกอยู่แล้วหนึ่งสองเจ็ดนี่แหละ
ก็ แม่นก็แม่นแล้ว
ค่ะ
เออก็นี่
บ่ได้อันนี้ยาก
ย่าปูย่าปูมาไปพ่อเมื่อคืน
ก็ ก็นี่ล่ะก็ว่ามันเพิ่นเพราะว่ามันอยู่ใกล้กรงไม้ใหญ่จังซี่ มันสิมีกรงไม้น้อยมีกรง
จ้ะ
เพิ่
จ้ะ
หนึ่งอยู่
นนั่นล่ะ
อืม
ก็จะปูมาเนาะ
บาดนี้ว่ามันปูเด้อมันเป็นผู้หญิงแม่นบ่พอเรื่อง
เฮือย่าบ่
เปลี่ยนเป็นนี่
ย่า
ย่าเนาะ
อืมหญ้า
ย่าเพิ่นมาตอนต้องหมดพ่อเรื่องให้หยังเกาะที่มาสัมภาษณ์น่ะนี่
เรียกรถเนี่ย
เลขรถซาเล้ง
หนึ่งกน
อ๋อ
ห้า
ซาเล้ง
ศูนย์
มันอยู่สะเล่น
หกเก้าเนี่ย
ค่ะ
นี่เด้
นี่เนี่ย
อ๋อบ่แน่เด้อค่ะ
เพราะว่ามันออกแบบนี้เร็วเลยเก้าศูนย์หก
มันออกเก้าศูนย์หกแล้ว บาทนี้เลข เลขรถนี่อาจจะเป็นล่างเด้บาทนี้
ฝัน ฝันน่ะ ฝันว่าได้ขี่ซาเล้งถอดพ่วง
นั่น
จ้ะ
คืองวดงวดงวดขี่กับ อัน คนมีโชคน่ะถอดพ่วงไปมันออกหาศูนย์หนึ่งวันนั้นน่ะ
จ้ะ
งวดนี้ก็ฝันในถอดพ่วง แต่ตำรวจยิ่งงวดนี้
ยังถือคักกันตำรวจอยู่
ตำรวจยิ่งเข้ากลางหลังนี่รถล่มแต่นี่บัดนี้
จ้ะ
มาใส่กลับมือกึบกับรถตำรวจ
นั่น
อืมงวดหนึ่งเจ็ดบางหันกับฝันว่าตำรวจจับไปกับเงินก็ได้เข่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหั่น
จ้ะ
อืม
จ้ะ
มันก็บ่แม่นว่าเขาเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ก็คนก็เขียนให้พร้อมมันเด้
เออก็เขียนให้นะ
มันเขียนให้
เพิ่นก็เขียนให้ตัวเดียวล่างก็ยังว่าตัวเดียวล่างอัน
ตัวเดียวล่าง
ยินเอ็นมีตัวอยู่หั่นน่ะ
บัดนี้ย่านมันสามตัวบนอยู่เพิ่นให้มาย่าให้มาเซเว่นอีเลฟเว่น
บอกเพื่อเรื่องในส่วนตัวว่าเรื่องจับตัวใดบัดนี้
กระจับตัวเพิ่นบอกนี่รถแล้วนี่
เอ้ยไม่รู้หรอกนะ
ฮะลอกเอา
อันบัดดื้อซื้อแม่นล่ะเด้อเดี๋ยวละปากกา
อือฮึ
นี่เหรอ
อืม
อ่าตัวเลขสมัยโบราณเนาะ
อ่าศูนย์ แปดสามมาใส่บัดนี้พ่อ
นี่บอก
ค่ะ
นี่แหละตัวมักที่สุดเนี่ยที่ไปซื้องวดนี่
ตัวเลขสอบงวดนี้
อืม
คือเรามักหนึ่งเจ็ดวันหนึ่งล่ะ
เลขชอบงวดนี้กับตัวนี้ แต่หลักว่าที่ไปซื้อย่อมย่อมย่อที่ไปให้ทางคนซื้อให้ก็ได้มาฝันในตัวนี้นี่ก็ได้เพราะในซื้อจักตัว
แสดงว่าตัวนี้ที่เจ้าสิไปซื้อนี่บ่แม่น
จัก
เพิ่นมาให้ใหม่ดอก
ย่าเลยมาบอกตอนนั้น
แม่
คือจ้างอันที่ไปนำคืนบินเลขเพิ่นนั่นเด้
อ่าน้ำคือว่าเขา
อา
เนาะ
ถือถือเกี้ยนตัวน้ำคือถือเกี้ย
หนึ่งแปดเจ็ดน่ะ
คือ
อ่าหนึ่งแปดเจ็ดถือเกี้ยนน่ะ
เออคือ
จ้ะ
ตัวตัวเขาเขียนผิดให้ถือเกี้ยน
แต่ตัวนั้นบ่แม่น
คือตัว
เนี่ย
แม่น
หนึ่งแปดเจ็ดนั่นบ่
อ่า
อืม
ถือเกี้ยตัวนั้น
คืออันนี้คือกันนี่
อันนี้อันนี้เลขสอบส่วนตัวบ่พ่อ
นี่บ่
ค่ะ
แม่น
อ๋อได้เขียนกันเนาะ
ตัวนี้ตีให้ล่าง ตัวนี้ตีให้บนโน่นส่วนตัว
จ้ะ
เดี๋ยวเด้อ
ส่วนตัว
อืม
แต่สำหรับยามาบอกนี่คือหนึ่งสองเจ็ดเนาะ
หนึ่งสองเจ็ดกับเลข
สามตัว
เซเว่นอีเลเว่นเนี่ยตีเอารถมันสิเป็นเจ็ดเจ็ดหรือสองเจ็ดกับไม่รู้เซเว่นอีเลเว่น
อืม คันสองเจ็ดกับบ่ยากอยู่ในหันแล้ว
เซเว่นอีเลเว่นนี่ตามที่จริงมันสิมันสิเป็นหนึ่งเจ็ดบ่คิดอยู่เพราะว่าเจ็ดหนึ่งมันออกไปแล้วกับบ่รู้
จังซี่กับเพิ่นให้มาแล้วนี่
อืม
เพิ่นบ่ให้เซเว่นอีเลฟเว่นหมดซุโตดิ
อืม
เนาะเพิ่นบอกวันนั้นเนาะ
ท้ายมันเพิ่นบอกนะ
เนื้อกระไทยน่ะสุ
อืมท้ายมันเพิ่นบอกเซเว่นอีเลฟเว่นก็คือเจ็ดตัวเดียว
ก็บ่แน่แหล้วคือจั่งออก106ก็106อยู่คือเก่าเนาะ
อืม
อืม
ยังว่าแปลกคือแปลกเนาะ
อืม
มื้อแลงแฮ่งสิจังตัวกันมื้อแลง
แรงมันพระ
คืนวันพระเนาะ
อืม
ถามเพิ่นแหน่เด้อถามย่าแหน่
ที่แม่สิมาฮอดปู่พู้นก็บ่จัก
จังว่า
เพราะว่ามื้อแลงนี้วันศีลเนาะ
เดี๋ยวสิถ่ายคลิปนี้แล้วสิไปซื้อผลไม้มาขึ้นให้เพิ่นนะ
คืนมื้อ
เอาพ่อโชว์ให้เบิ่งเล่มนี้มาทะเบียนรถอันนั้นคือฝันต่องวดเนาะ
เดี๋ยวตรวจมันก่อน
ตรวจสอบเบิ่งแหน่
หนึ่งเจ็ดสอง
อันนี้เล่มต่องวด
ย่ามาบอก
ถูกบ่
เลขส่วนตัวทะเบียนรถเอาบัตร
โอ้ยคือลมโพดแต่ว่ามันยามหนาว
ว่าลมมันสิคืออิหยัง
ปูมาเนาะปูหรือยัง
ย่าปู่ย่ามาบอก เป็นคือตะกี้
ได้ลมแรงอีหลีสังเกตเบิ่งต้นอื่นทางอื่นบ่มีเด้อค่ะแต่น้อยเบิ่งเด้อพุ่นเป็นหยังคือมีแต่อยู่ตรงนี้
คันคันเป็นจั่งซี้นะเลขถูกโลด
เนี่ยเราเรามาต้อนรับ
เพิ่นมา
เขาเด้อปู่เอ้ย
เป็นลมแรงๆสิเพิ่นมาโลด
เนาะ
ปูยามาโลด
ค่ะ
ให้ถือคือเก่าหั่นล่ะอีหลาว่าซั่น
ลิตวนลูกลิตวนหลานตัวแล่นพอกๆๆๆอยู่เนาะ
อืม มาแต่ไกลพวก
จ้ะเอาบัดนี้แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม ตีซอยกันนำเซเว่นอีเลฟเว่นนี่ เป็นจั่งใดแต่กี้ว่าเราก็มาจำอันนี้คือถือว่าถือกันเนาะเนาะนะคะเจ้าน่ะ
แม่น ก็เก่าถือนั่นล่ะ
ค่ะก็คือจั่งวันหนึ่งสิบเจ็ดดึกลงล่างบ่
ลุงลุม
ลงหลุมเนาะ
ลองดู
ภาษาเข้าเจ้าภาษาลาวแท้ๆภาษาอีสานเฮาลงลุมว่ามันตาราง
แม่น จ้ะ ก็
ตารางลงลุม
รอความฝันอีกทีหนึ่งมื้อแลงเนาะว่า
วันพระ
ถ้าย่ามามื้อแลงก็ถามย่านี่เด้อล่ะค่ะเพราะเรื่อง ตัวใดมันแม่นแท้ว่าจั่งซี้
อันเพิ่นมาที่ถามเพิ่นอีกอยู่
ค่ะ
ถามเบิ่ง
วันพระนี่มื้อนี้ล่ะที่ขึ้นผลไม้ให้อยู่
เออตัวใดกันแน่
ผลไม้ธูปเทียนนี่ยายหนึ่งเมื่อวานค่ำๆซื้ออันหยังเกาะเขาเอิ้นขันบักเบนกับอิหยังบุเพิ่นเอามาให้อยู่นั่น
อืมมันจะขึ้นให้ปู่ติ
อืม
มื้อแลงนี่คันย่ามาเด้อถามเพิ่นแหน่
ถามอยู่
คันเพิ่นพาไปเซเว่นอีเลฟเว่นแสดงว่าแม่นแล้วเด้อ
มันมาย้ำเนาะ
อืม
แม่น
หนึ่งสองเจ็ด
ตัวหนึ่งสองเจ็ดเขาเขียนใส่ขี้ดินให้ไอ้ตัวนี้
คิดว่าจะเป็นลางเนาะพ่อเนาะ
นี่จักมัน มันสิเขียนหนึ่งสองไว้ซะก่อน
ไปไป ถ้าไปหาลอตเตอรี่ละ
แล้วก็จังมาเป็นอัน
จังถามว่า
เซเว่น
จังถามว่าอันเลขหนึ่งสองเขียนไว้อยู่อยู่ขี้ดินนั่นคือครึ่งงวดอันหนึ่งเจ็ดเขียนไว้ข้างข้างนั้น
ค่ะ
งวดเมื่อหันเขียนหนึ่งสองไว้ ตัวที่สามแม่นหยังฟังบ่คักว่าท่านถามนะฟังบ่คักบ่เข้าใจ ตัวที่สามได้ถามเล่าว่าอัน zero บ่ศูนย์บ่แล้วว่า no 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 ว่าซั่น
เซเว่น
seven eleven ว่าซั่น <laughs> เซเว่นก็เจ็ดตัวซั่น
เนาะ
yeah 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 ว่าซั่น
โอ
เออสิเอา
ว่า
้
ปานใดติ
เออ
ย่านี่ก็เก่งเนาะเว้าภาษาอังกฤษได้
อืม ก็เลยตีเป็นหนึ่งสองเจ็ด
เห็นดิ
อืม
แล้วก็ตัวเซเว่นอีเลเว่นนี่มันตีเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดบ่เจ็ดหนึ่งก็สิออกตัวเก้าว่าซั่นบ่
หนูคือกันเนาะน่ะหนูหนูบอกให้เซียนหน่อยฟังหนูฝันเห็นว่าได้ไปเซเว่นเลขออกสิบเจ็ดอีหลีค่ะ
แม่น
เอ
บ่เรื่อง
ฝันเห็นเซเว่นแม่นโลด
บ่แม่นเจ็ดหนึ่งเด้สิบเจ็ดพร้อม
อย่านแม่นอยู่งวดนี้ย่านเป็นหนึ่งเจ็ดครับ ครับจากเจ็ดหนึ่งเป็นหนึ่งเจ็ด
จ้าเพราะว่าหนูมื้อนั้นหนูได้แก้ความฝันสู่อ่านเซียนหน่อยฟังอยู่
อ่าถ้าบ่มา
พัฒนาเมื่อคืนก็ออกดิหนึ่งเจ็ด
เพราะว่ามาล่างแล้วอาจสิมาบนเนาะ
เอ้ยเจ็ดหนึ่งเจ็ดโอ้ยคือบ่เป็นหมื่นนี่เนาะ
อืม
แม่นอยู่แม่นคือว่าเป็นมื้อนี้
เขาจะได้ไปจัดเนาะต่างประเทศเนาะเสียดายเด้
แม่นเมื่อวานได้ลาวออกเนาะ
เอาไปซื้อก็ได้เด้อนี่
เอ้า
ของของเซเว่นหมดเมื่อคืนนี่
ก็ได้ อืม
เอาบัดนี้
เอ้อฝันแปลกขั้นมาเมื่อวานนี่ได้เด่นเมื่อวานนี่ขั้นเข้ามา
ค่ะ
บอกโอ
อืม้
ยเสียดาย
ที่จริงฟันตะขึ้นก่อนนั่นล่ะแม่นบ่โอ้ย
แม่น
โอ๊ยเสียดายอยู่
เสียดายเมื่อวานที่จริงว่าจะมาแล้ว
ซ้ำตัวแตก
คัน
กลับมาค่ำเนาะ
อ่า
แม่นตอนแรกว่าสิมาตอนค่ำ
สิทธิ์สิทธิ์กับมามาเนี่ยมือแรงยังมาตาย
ก็บ่ได้มาคือกัน
คนคนมีโชคไปซื้อของให้แม่ให้นั่นแล้วก็บ่ได้เขามา
ค่ะต่างคนก็ยากเนาะพ่อเนาะ
เสียดาย
เออแต่มาเมื่อวานนี่ถือกัน
สามตัวแตก
สามตัวเนาะ
เล่าเมื่อคืนนี่
แม่น
เออสิบเจ็ด
เสียดายอันนั้นก็
เนาะสาม
หนึ่งเจ็ด
73หั่น
อืมเสียดาย
ค่ะ
เอาบัดนี้ก็รอความฝันอีกมื้อแลงหนึ่งจั่งมาตามให้นัดมื้ออื่นบ่พ่อ
มื้ออื่นเช้า
มื้ออื่นเช้าอีกทีหนึ่งเนาะ
เขามาอีก
อืม
พายามาย้ำเนาะค่ะเนาะ
วันพระได้หมื่น
ค่ะ
นั่นล่ะมื้อแรงนี่เพิ่นจังได้กลับมา
มาคือเก่าฮอดปู่ฮอดสนมเสนาพู้นล่ะบัดนี้ก็สิรบกวนพ่อเรื่องส่ำนี้ตัวความฝันก็ได้หรอตัวเลขก็ได้เหรอก็สิไปเซเว่นอีเลฟเว่นตัวบัดนี้
อ่า มันฝันดีแต่ตองงวดฝันว่าคนมาหนึ่งเข่าเต็ม
หนึ่งเข้า
เนาะ
เต็มมันเดิน
เต็มลานโพธิ์
เอา
เข้าจังได๋ก็มา
เออหนึ่งเข่า
อ่า
เอาหวดเอาเข่าสารมาอันมาหนึ่งเต็มอยู่
สาธุปู่เอ๊ยให้เขาเด้องวดนี้
คุณนี่ปู่กับย่า
งวดรุ่นมากกับฝันในขี่รถถอดพ่วง
อ่า คุณยายอ้วนที่เราเคยเอาหนังมาฉายให้อยู่ตรงนี้ เพิ่นฝันเกี่ยวว่า อ่า
เนาะมึง
ปู่อยากมา
เออ
ปู่ตอนนี้ปู่ปู่กลับมาอยู่นี่แล้วว่าซั่นว่าอั่นพ่อคืออยากเบิ่งหนังแท้นางว่าซั่นเพิ่นเลยบอกว่าให้ถามพ่อเรื่องให้แหน่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดว่าซั่นคันว่าพ่อเรื่องอนุญาตก็คือจะเอาหนังมาฉาย
อืม
บอกแล้วแล้วคุยกันว่า
คุยกันแล้วแม่นบ่
หลังหลังเอกออกกับมาสายรถ
โอ
อื้ ม
เพราะว่าปู่กลับมาแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้จำได้บ่งวดนั้นที่เพิ่นฝันเห็นหมาดำแล้วก็ฝันว่าเลขอยู่ในชุดเขียว106กับ106เลย
จ้ะ อืม
เนาะค่ะ
จ้ะ
เอารอเบิ่ง
มารอลุ้นงวดนี้เนาะ
ค่ะ
สิได้เบิ่งหนังกันแท้ล่ะ
ปู่เลามักหนังเนาะ
ครูเพิ่นมักหนัง
จ้ะเอาบัดนี้ก็สิรบกวนพ่อเรื่องส่ำนี้ล่ะค่ะ
อืม
ค่ะ ขอบคุณพ่อเรื่องหลาย ๆค่ะ
ครับ
ค่
เดี๋ยวพรุ่งนี้มา
สวัสดี
ะ
ตามต่อแต่เช้า
ครับ FC
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปร่องเทียมมึงเอ้ย FC เลยเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
มักอีหลีนี่มักเรียกเป็นจัง.